วันนี้จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานกระเป๋ากันค่ะ ให้เพื่อนๆตัด ribbon ที่ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร สาม เส้น จับ ribbon มาพับครึ่งตรงกลาง กาง ribbon ขึ้นค่ะ เสร็จแล้วพับ ribbon กลับไปทางด้านขวาแบบนี้ เราจะโชว์ลายที่เหมือนกันออกด้านนอกนะคะ แล้วใช้แม็กเย็บตรงกลางค่ะ ก็จะได้ ribbon เป็นมุมขนาด เก้าสิบ องศานะคะ อีกครั้งนะคะ พับ ribbon ตรงกลาง พับไปทางด้านขวา เสร็จแล้วพับ ribbon ลงมา แล้วใช้แม็กเย็บตรงกลางค่ะ ribbon ที่ได้ก็จะเป็นมุม เก้าสิบ องศา ทำแบบนี้ไปจนครบ สาม เส้นเลยนะคะเสร็จแล้วเอา ribbon มาวางทับกัน สาม เส้นเลยค่ะ โดยหันด้านที่เป็นมุมแหลมไว้ด้านล่าง เส้นที่สามวางทับด้านบน จับ ribbon ตรงกลางสองเส้นสลับกันแบบนี้ค่ะ จัด ribbon ให้ตรงนะคะ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บให้ ribbon ทั้งหมดติดกันค่ะกลับด้าน หันด้านที่เป็นลายออกด้านนอกนะคะ เริ่มสานลายแบบที่หนึ่งนะคะ จับ ribbon เส้นที่อยู่ฝั่งขวา จับเส้นที่อยู่ในสุดนะคะ โค้ง แล้วสานเป็นลายขัด เพื่อย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองด้านใน แล้วก็โค้ง แล้วก็สานเป็นลายขัด ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายค่ะเส้นที่สามทำเหมือนกันค่ะ โค้งเป็นลายขัดมาทางด้านซ้าย เสร็จแล้วดึง ribbon ให้กระชับ ลักษณะที่สานก็จะเป็นเหมือนกรวยไอติมค่ะ ทำเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบ จับ ribbon เส้นที่อยู่ฝั่งขวา เส้นด้านในสุดนะคะ โค้ง แล้วก็สานเป็นลายขัดไปทางด้านซ้ายค่ะ ผ่าน ribbon สามเส้น ต่อไปเส้นที่สองที่อยู่ด้านในสุดนะคะโค้ง สานเป็นลายขัดไปทางด้านซ้าย เส้นที่สาม สานเป็นลายขัด ข้ามไปสามเส้นนะคะ ribbon ก็จะข้ามมาอยู่ฝั่งซ้ายค่ะ ดึง ribbon ให้กระชับ ต่อไปเริ่มลายใหม่นะคะ ribbon ของเราก็จะมีสองฝั่ง ฝั่งซ้ายและขวานะคะ จับ ribbon ที่อยู่ตรงกลาง ฝั่งขวา ข้าม ribbon มาหนึ่งเส้นเสร็จแล้วจับ ribbon เส้นที่อยู่ตรงกลางฝั่งซ้าย สานเป็นลายขัดลงด้านล่างนะคะ หนึ่งเส้นค่ะ ทั้งสองเส้นก็จะมาเจอกันตรงกลางจับสลับกันค่ะ ได้แบบนี้ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะต่อไป ribbon เส้นที่อยู่ด้านนอกสุดสานเป็นลายขัดเข้าด้านใน ผ่านไปสองเส้นนะคะ ทางด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันค่ะสานเป็นลายขัดผ่านไปสองเส้น ทั้งสองมาเจอกันตรงกลางจับสลับกัน เสร็จแล้วดึงให้กระชับเราจะทำแบบนี้สองรอบนะคะ จับ ribbon เส้นที่อยู่ตรงกลางฝั่งขวาข้ามมาหนึ่งเส้น แล้ว ribbon เส้นที่อยู่ฝั่งซ้าย ลอดเส้นที่อยู่ด้านใน ribbon ก็จะมาเจอกันตรงกลางสองเส้นจับสลับกันดึงให้กระชับค่ะ ต่อไป ribbon เส้นที่อยู่ด้านนอกฝั่งขวา สานเป็นลายขัดเข้าด้านในผ่าน ribbon ด้านในไปสองเส้นนะคะ ต่อไป ribbon เส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายสานเข้าด้านในผ่าน ribbon ไปสองเส้นเมื่อสองเส้นมาเจอกันตรงกลางจับสลับกันแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับเสร็จแล้วใส่เหรียญ เมื่อใส่เหรียญเสร็จแล้วเราก็จะปิดงานเลยนะคะ สอดเก็บปลาย ribbon โดยเราจะสอดไปตามแนวของ ribbon เลยนะคะเริ่มจาก ribbon เส้นที่อยู่ด้านล่างสุด นี่ค่ะ ดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่สองสอดเก็บปลายค่ะ ดึง ribbon ให้กระชับค่ะ กลับด้านมา สอดเก็บปลายเส้นที่อยู่ด้านนอกสุด ทั้งสองเส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่อยู่ตรงมุมนะคะทั้งสองเส้น ถ้าหมุนไปตาม ribbon เส้นเขาก็จะโค้งนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ สอดไปตามแนวของ ribbon เลยค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็โค้งกลับมาทางด้านขวานะคะ เมื่อเสร็จแล้วไล่ดึง ribbon ให้กระชับอีกหนึ่งรอบ ไล่สอดเก็บปลาย ribbon นะคะ สอดเก็บปลาย ribbon จน ribbon เหลือสั้นสุดค่ะ ตัดปลาย ribbon ออกทั้งหมด เราก็จะได้ตัวกระเป๋าแบบนี้ค่ะ พักไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะทำสายของกระเป๋านะคะ ตัด ribbon สีอะไรก็ได้นะคะ วัดให้ขนาดพอปากกระเป๋าพอดีนะคะ อีกเส้นหนึ่งวัดประมาณเจ็ดเซนติเมตร ตัด ribbon ตรงกลางค่ะ เราก็จะทำเป็นสายกระเป๋าค่ะ ribbon เส้นยาวสำหรับตกแต่งปากกระเป๋านะคะ เราก็จะใช้กรรไกรซิกแซก ตัดให้ชิดขอบอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ติดกาวสายกระเป๋าก่อนค่ะ จับ ribbon โค้งมาแบบนี้ เสร็จแล้ว ทากาวตรงปลายสุดของ ribbon ค่ะ ติดเข้าด้านบนปากกระเป๋านะคะ ขยับให้พอดีนะคะ ต่อไปทำอีกด้านหนึ่งค่ะ ขยับให้สายกระเป๋าตรงกันพอดีทั้งสองด้านค่ะ ตกแต่ง ribbon ตรงปากกระเป๋าด้านบนค่ะ ทากาวติดโดยรอบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานกระเป๋าของเรา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY นะคะ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ